สวัสดีค่ะพบกับช่องไพลิน x2 นะคะ วันนี้ไพลินก็จะมาสอนทอดไข่เจียวหรือว่าหาอะไรกินรอบดึกนั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จุดแก๊สขั้นตอนที่2เราก็มีไข่2หน่วยนั่นเองนะคะ เราก็ตอกลงกระทะเลยนะคะตอกลงไปกระทะเลยทั้ง2ฟองเลยนะไพลินก็ตอกไปฟองหนึ่งแล้วอีกฟองหนึ่งไพลินจะทอดรวมกันเลยนะคะ ไพลินจะไม่แยกไม่อะไรทำไมเลยนะไพลินจะทอดรวมกันเลย เพราะว่าไพลิน หิวแล้วนะไม่อยากรอให้มันอะไรเยอะนะ สำหรับทุกคนที่ใครอยากกินแบบไข่แดงก็เอาออกได้เลยนะ แต่ส่วนตัวของไพลินจะรอให้มันเหลืองกรอบหอมนอกนุ่มในทุยไม่ใช่ถั่วเรียนเนี่ย ไพลินก็จะรอให้มันสุก ก่อนนะ ไพลินจะไม่กินเป็นแบบไข่แดง นะไพลินจะเอาแบบสุกๆเลยเราก็แทะๆไปหน่อย เดี๋ยวมันติดกระทะนั่นเองนะคะทุกคน แทะไป เอาน้ำมันข้าวในนะ ใครที่ทอดไข่เจียวไม่เป็นก็ฝากดูคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไพลินด้วยนะคะ หลังจากนั้น เราก็มารอต่อไปจนมันเกือบจะ สุกแล้วนะ สำหรับใครที่อยากแบบนั้นแบบนี้ ก็แล้วแต่ตามใจทุกคนได้เลยนะ ส่วนตัวไพลินก็รอให้มันสุกอีกนิดก่อน เพราะว่า มันไม่อร่อยสำหรับไพลินนะ ว่าไข่แดงมันไม่อร่อยแต่สำหรับทุกคนจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะ เราก็ได้แต่รอมัน รอมันรอมัน มันก็ผดไป เฮ้ย มันก็เดือดไปนะ น้ำมัน อย่าเอามือไปจุ่มเล่นนะ ไพลินก็ไปเอาข้าวมาแล้วนะ แต่ไม่ได้เอาเข้ากล้องนะ เราก็เอาออกนะ รอมันจะได้ที่แล้ว ไพลินก็จะเอามันออกนะทุกคน ไปเอาข้าวหุงค่ะ สำหรับใครที่จะใส่จานข้าวแบบไพลินก็ได้นะ หรือว่าไม่อยากใส่จานข้าว ขี้เกียจล้างจานเหมือนไพลินก็ใส่จานข้าวไปเลยนะ ไพลินแนะนำ แต่คนที่ แบบ อยากใส่จานอีกต่างหากก็ แล้วแต่ทุกคนนะ แต่ไพลินจะใส่จานข้าวเลยนะ แล้วก็ปิดแก๊สแล้วทำการย้ายกล้อง นี่น่ากินไหมล่ะ ไปกินด้วยกันไหม กินด้วยกันไหมล่ะ เราก็จะไปเอาแม็กกี้ยัดใส่นะคะ น่ากินไหมล่ะ ทำอะไรไม่เป็น ทำแต่ไข่เจียวเป็นเนี่ย เราก็เอาแม็กกี้มายัดใส่นี่ เอาแม็กกี้มายัดใส่แล้วนี่ น่ากินไหม น่ากินไหมล่ะ เราก็เดินออกไปกินตรงหน้าบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ไพลินก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย